ระหว่าง เวทเทรนนิ่ง กับ bodyweight อะไรสร้างกล้ามได้ดีกว่ากัน ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเข้าใจคำว่า bodyweight ก่อน bodyweight ก็คือการออกกำลังกายโดยใช้น้ำหนักตัว ส่วน เวทเทรนนิ่ง เนี่ยเป็นการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านไม่ว่าจะเป็นจากดัมเบลหรือว่าจากเครื่อง machine ผมจะพูดถึงข้อดีของ bodyweight ก็คือมันสะดวกสามารถออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ จะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ทำงานสามารถทำได้หมดเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรนะครับ มันใช้แค่น้ำหนักตัวเราอย่างเดียว ส่วน เวทเทรนนิ่ง เนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยอุปกรณ์ เช่นดัมเบล ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเครื่อง machine ซึ่งข้อได้เปรียบของ เวทเทรนนิ่ง เนี่ยคือองศาในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะมีมากกว่า bodyweight อยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ย bodyweight นะครับอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องขององศาหรือว่ามุมในการฝึกและเรื่องของน้ำหนัก เพราะมากที่สุดนะครับเราอาจจะโหลดแค่น้ำหนักตัวเราเข้าไป เราฝึกไปสักระยะหนึ่งเนี่ยถามว่ามันสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ไหม มันสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้แน่นอนครับ แต่ว่าด้วยความที่มันใช้น้ำหนักตัวเราเนี่ย มันก็จะมีขีดจำกัดในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้ออยู่แล้ว มันจะแตกต่างจากการทำเวทเทรนนิ่งเวลาเราไปยิมอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักดัมเบลหรือว่าเพิ่มน้ำหนักเครื่อง machine ได้เรื่อยๆ มันก็เลยจะเป็นความได้เปรียบสำหรับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังมากกว่าเวทเทรนนิ่งจะตอบโจทย์คนประเภทนี้ได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีเป้าหมายอยากจะตัวใหญ่หรือว่าอยากจะกล้ามใหญ่นะครับ bodyweight เนี่ยมันก็ตอบสนองความต้องการของเพื่อนๆได้ โดยไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันก็สะดวกด้วย แต่เพื่อนๆที่ฝึก bodyweight ไม่ต้องตกใจ หรือว่ารู้สึกน้อยใจไปนะครับว่าเราจะพัฒนากล้ามเนื้อได้ไม่เท่าคนที่เล่นเวทเทรนนิ่งวันนี้ผมมีอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ที่ผมเนี่ยใช้เอง แล้วก็ใช้ในการเดินทางเวลาไปทำธุระต่างจังหวัดแล้วในบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปยิมได้นะนี่เลยครับเป็นชุดยางยืดซึ่งจะมียางยืดที่ผมเนี่ยเตรียมไว้ก็จะเป็นยางยืดแรงต้านแบบ basic ที่ผมมั่นใจว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้ว คือน้ำหนักปานกลาง น้ำหนักเบานะครับเส้นนี้จะใช้ในการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก หรือว่าใช้ในการ warm up ของผม ส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างหนักขึ้นมา ก็จะเป็นเส้นที่ใช้ในการช่วยดึงข้อได้ด้วยแล้วก็เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเช่นเล่นขาก็สามารถใช้อันนี้ได้ ส่วนที่เจ๋งไปมากกว่านั้นนะครับก็คือจะเป็นชุดยางยืดในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เจ๋งมากเลย ผมถือว่าเป็นชุดยางยืดออกกำลังกายที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาหรือว่าต้องการสร้างกล้ามเนื้อโดยใช้มุมการฝึกหลากหลายมากขึ้น ซึ่งการติดตั้งมันง่ายมากนะครับ ในชุดก็จะแถมเป็นที่จับแบบนี้มาให้ ลองคิดภาพดูที่ยิมมันก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้ถูกไหมครับ แล้วก็จะเป็นยางยืดนะครับสามน้ำหนักเหมือนกันเลยก็คือน้ำหนักเบาก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำหนักเส้นนี้ เจ็ดจุดห้า กิโล หนักสุดเลยก็คือจะเป็นน้ำหนัก สิบสอง กิโลกรัม ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นที่ยึดกับประตู ไม่ว่าจะเป็นการ press หรือว่าการ fly เนี่ย อันนี้ตอบโจทย์มาก แม้กระทั่งการฝึกกล้ามเนื้อหลังก็สามารถยึดกับขอบประตูแบบติดตั้งได้ง่ายมากๆ ส่วนของการติดตั้งนะครับเพียงแค่เราเนี่ยนะครับนำตะขอตรงนี้มาใส่กับตะขอตรงนี้ครับ แค่นี้นะครับใส่เข้าไปเล่นทีละข้างก็ได้หรือว่าจะเล่นสองข้างพร้อมกันก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการยึดกับประตูว่ามันทำยังไงนะครับ วิธีในการติดตั้งนะครับ เพียงแค่เราเอาตรงนี้ครับใส่กับขอบประตูด้านบนแบบนี้ แค่นี้เองแล้วเราก็ปิดประตูเข้าไปนะครับ มันก็สามารถไปได้ละ พอเราติดตั้งเสร็จหน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูว่าเล่นยังไง มาครับ อันนี้จะเป็นท่าเล่นอกนะครับ จับออกมาแบบนี้ ดึงมาให้สุดครับ ดึงมาจนรู้สึกว่ายางมันเริ่มตึงแล้ว เป็นท่า cable cross over นะครับอ่ะเราก็ดึงลงมาหนึ่งแบบนี้ โอ้ เส้นนี้หนักใช้ได้เลยสองไป สามแบบนี้ สี่ ห้าฟึบแค่นี้เองวิธีการซ้อมนะครับ ถ้าเราต้องการซ้อมอกกลาง เราก็แค่ขยับเขาลงมาอยู่ตรงกลางนะครับ ปรับมุมองศาให้ดีแล้วก็บีบเข้ามาแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ถ้าเราต้องการเล่นแขนนะครับ ก็เหยียบยางยืดไว้แล้วก็แค่ดึงขึ้น แค่นี้เล่นไหล่เหยียบยางยืดขึ้น แล้วก็แค่นี้นะครับ หรือว่าดันขึ้นอย่างนี้ก็ได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจชุดยางยืดแบบนี้นะครับ สามารถกดตรงลิงก์นะครับตะกร้าด้านซ้ายสีเหลืองๆได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปกดเลือกแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลย และที่พิเศษไปมากกว่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อผ่านทางช่องทาง TikTok ของผมรบกวนนะแคปหน้าจอ แล้วก็ส่งมาให้ผมทาง ดี เอ็ม นะครับ ผมจะทำการส่งลิงก์วิธีในการฝึกซ้อมกล้ามเนื้อแต่ละส่วนให้กับเพื่อนๆเพื่อที่จะสามารถเอายางยืดตรงนี้นะครับไปใช้ในการฝึกซ้อมตามได้เลยนะแบบง่ายๆเลยสำหรับใครที่เข้ามาติดตามหรือว่าเข้ามาเห็นคลิปนี้ครั้งแรกนะรู้สึกชื่นชอบนะครับก็สามารถกดติดตามกดหัวใจให้กับช่องผมด้วยนะครับรับรองครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมเนี่ยจะได้ข้อมูลในการออกกำลังกายนะครับสายปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแน่นอนรับรองว่าคุณติดตามช่องผมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ